วันนี้จะมาทำแกงขนุนกินกันครับ ตอนนี้ต้องต้มขนุนให้เปื่อยก่อนนะครับ ต้มจนกว่าขนุนจะเปื่อย ถึงจะมาทำการแกงได้ครับ ตอนนี้ขนุนก็เปื่อยแล้วนะครับ ต่อไปเราทำการใส่เครื่องปรุงเลยครับ เครื่องเคียงที่โขลกไว้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
พริกแห้ง กระเทียมปลาร้า หมู
ตามด้วยหมู
ปลาร้าไหม
เป็นแกงทางเหนือ ตามด้วยรสดี
โอ้
ตามด้วยชะอมลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศครับ ใส่ผักชีลงไปครับ เพื่อเพิ่มความหอมผักชีเนี่ยทำให้หอม
เรียบร้อย
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แกงขนุน ใส่หมู เสร็จแล้วครับ กับข้าวง่ายๆทำแบบบ้านๆ แกงขนุนใส่หมูครับ